สวัสดีครับทำคลิปสั้นๆสัก 7-8 นาที ย้อนกลับไปเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วถึง 50 ปีที่แล้วนะเอาช่วงที่ผมเรื่องจำความได้ ทำไมสมัยก่อน คนถึงไม่ค่อยรู้ธรรมะถึงถือศีล กันเยอะแยะมากมายสมัยนั้น เพราะว่าครูบาอาจารย์น่ะ ในยุคนั้นน่ะ ท่านไม่ค่อยพูดอะไรมากมายนะฮะท่านมีแต่เน้นการปฏิบัติ นะครับ คือเอาตัวตนไปทำนี่แหละ ปฏิบัติฝึกฌานฝึกสมาธินะฮะฝึกสติ นะครับก็เลยไม่ค่อยมีเรื่องอะไรให้พูด นะครับ คนก็เหมือน การยึดเอาการปฏิบัติเป็นหลักใหญ่นะฮะ เพราะไม่ค่อยใช้สมมุติบัญญัติในการเทศ สอนธรรมกัน นะครับในยุคสมัยนั้น นะครับ จนเวลาผ่านล่วงเลยมา นานพอสมควร พระคึกฤทธิ์ น้อมนำเอาพระไตรปิฎก มาเป็น เขาเรียกอะไรอะเอามา ผมใช้คำผมยังนึกคำพูดไม่ถูก เอามาเป็นเบื้องต้นในการ ฟังธรรมะ นะครับ คือกล่าวอ้างว่านั่นคือ พระโอษฐ์คือคำสอนที่ตัดจาก พระพุทธเจ้าเลยทำให้คนเริ่มเข้าหันหน้าเข้ามาฟังเรื่องพวกนี้ นะครับ จนทุกวันนี้ ตรงนี้ก็ยังเยอะอยู่ เพราะว่ามีคนมีหลายเปอร์เซ็นต์น่ะ ที่เชื่อในพุทธวจนะแล้วก็ เลิกการปฏิบัติแบบนั้นแบบออกธุดงค์หรืออะไร นะครับ จนมาถึงช่วง สัก 7-8 ปีย้อนหลัง7 ปีอะ 7-8 ปีอะ กำเนิดผมขึ้นมาแล้วผมมาพูดเรื่องตรงเนี้ย มากนะฮะพูดเรื่องง่ายๆนะฮะเพราะในสายนั้นในประมาณสัก 7-8 ปีเขาจะพูดเรื่องพระอภิธรรม พูดเรื่องบาลีซะเป็นส่วนใหญ่นะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นพระออกมาสอนธรรมะแล้วก็เกี่ยวกับบาลีกัน แล้วก็วิธีการฝึกสติฝึกอะไรกันโดยที่ไม่อาศัยตำราก็มีนะฮะ โดยลงมือปฏิบัติแบบไปอีกแบบหนึ่ง คือการฝึกรูปแบบทุกรูปแบบนั่นแหละฮะ การกำหนด ขึ้นมากรรมฐานขึ้นมาเหมือนการ ดูลมหายใจ ทำเป็นรูปแบบจริงยุบหนอพองหนอ แต่วิธีสองวิธีนี้ทำมานานแล้ว พุทโธอย่างเงี้ย <coughs> ก็กำหนดมาทางสายพระป่าเลือกที่จะไม่ เอาพุทธวจนะมาเป็นตัวตั้งเลือกที่จะออกปฏิบัติควบคู่กันไป นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นผมก็มาเปิดโลกทั้งหมดเลย ผมพยายามที่จะสวนพวกนี้หมดเลย แล้วเอาเรื่องภาษาง่ายๆเนี่ยความคิด ความจำมันไม่มีอะไรมันคิด มันว่างก่อนคิดหรือนู่นนี่นั่น หยิบอุปกรณ์อย่างพวกเนี้ย เนี่ยขันธ์ห้านี่มีรูปเวทนาหรืออะไรมาอธิบายเชิงลึก อธิบายภาษากายกับภาษาพูดให้แหมะกัน คนก็เริ่มมาฟังเยาะตอนแรกไม่เปิดใจนะฮะเพราะยังยึดมั่นถือมั่นในวิธีการเดิมๆของครูบาอาจารย์อยู่ เริ่ม ผมก็บอกว่าเอาสติมันก็มีอยู่เองแล้วนี่ไม่ต้องไปฝึกทำไมล่ะ แล้วกินข้าวกินปลาไม่มีสติหรือไง คนก็เริ่มยอมรับนะฮะแต่ด้วยความที่ผมไม่ได้เป็นพระนะฮะคนก็เลยไม่ได้ให้เกียรติให้ความศรัทธาผมนะครับ เขาก็เลยฟังผมเนี่ย เขามองว่ามันใช่นะครับ เขาก็เลยน้อมนำเอาสิ่งเนี้ยไปกระจายระบาดเท่าทุกวันนี้นะฮะเนี่ยมันก็เลยเปลี่ยนยุคเปลี่ยนถ่าย ทุกวันนี้ผมไม่ได้พูดเรื่องแบบนั้นแล้วนะฮะผมพูดเรื่องความหลง ความเน้นความหลง เน้นอวิชชา เน้นมโน เน้นการออกจากความจำความคิดความรู้สึกอารมณ์ ไม่ได้เน้นสอนให้เชื่อให้จำคิดว่าใช่ มันก็เลยทำให้เจ้ามโนเนี่ย ผู้ที่ตามผมเนี่ย หลายๆคนคนที่ก๊อปปี้ผมกำลังมาแอบฟังผมเพื่อจะเอาไปสอนต่อ ก็เลยต่อไปต่อผมไม่ได้ไงฮะคือผมไม่มีอะไรจะบอกแล้วไง คือผมรู้ว่าสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดอ่ะมันผิดต่อคนที่เอาไปฟัง แล้วกลับไปยึดมั่นถือมั่น เอาไปจำแล้วอยากไปสอนต่อมันผิดตรงนี้ฮะ แต่ธรรมะที่ผมพูดมาไม่ผิดเลย ดีหมดเลย เพื่อให้คนลดละวางวิธีดั้งเดิม ความยึดมั่นถือมั่นแบบเดิม วิธีปฏิบัติหรือวิธียึดเอาพระไตรปิฎกว่าเป็นความจริง คือทุกอย่างมันเกิดจากความคิดความจำของเราแต่คนดันมายึดเอาส่วนเนี้ยที่ผมพูดนี่แหละ มันผิดตรงนี้ แต่จริงสิ่งที่ผมพูดไม่ผิดเลยดีหมดเลย แต่ด้วยคนที่มันมายึดเอาตรงนี้แล้วยกตนว่าตัวเองเป็นพระบ้าง เป็นอาจารย์บ้าง เป็นนู่นเป็นนี่บ้าง พูดจาเพราะดีบ้างก็เลยกลืนกินสิ่งเหล่านี้กลืนกินธรรมะตรงนี้ไปทำให้สิ่งที่ผมพูดไว้อะมันดี แต่มันกลายเป็นไม่ดี กลายเป็นผิดทางนะฮะไปเข้าทางของตัวตนของเจ้ามโน หรือเจ้าสัตตนังหรือนายช่าง เอาไปเก็บเป็นองค์ความรู้ความจำเกิดเป็นคัมภีร์ขึ้นมาอีกนะครับ ผมพยายามพูดแล้วไม่ให้มีคัมภีร์นี่แหละฮะปัญหามันเกิดตรงนี้ถามว่าสิ่งที่ผมทำไว้ดีไหมดี ถ้ามันไม่ถูกคนทั้งหลายเนี่ยพวก อลัชชีพวกเนี้ยหรือมิพวกที่ยังไม่เห็นประโยชน์มันอะ เอาไปสอนต่อเอาไปเป็นความรู้ของตัวเองเอาไปตั้งตนเนี่ย คนพวกนี้ถึงเข้าไม่ถึงประโยชน์ที่แท้จริงของมันมันเลยกลายเป็นผิดไงฮะ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ผมไม่พูดแล้วคนพวกนี้ก็ตามผมไม่ได้ ไม่รู้จะหยิบส่วนไหนผมไปพูดเพราะว่าเขายังไม่ถึงตรงนี้ฮะ เขายังมีอัตตาตัวตนอยู่เขาก็เลย เอาส่วนหนึ่งของผมไปพูดแล้วเอาของครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่คล้ายๆกันพูดคล้ายๆกันเอาไปพูดอย่างเช่นจิตว่างจิตเดิมแท้จิตประภักสอน เราต้องมีสตินู่นนี่นั่น แล้วก็สิก็มันคิดมันเองมันรู้ของมันเอง เห็นไหมเราหลงคิดเราหลงไม่มีภาษาเราถอดชื่อภาษาออก แต่คำนี้ผมเป็นคนที่ ทำเป็นคนแรกนะฮะการนอกนั้นไม่เคยมีในพระไตรปิฎกหรือไม่มีใครในครูบาอาจารย์การที่ถอดภาษาออกจากอุปกรณ์ออกจากภาพที่เห็นเนี่ย สมัยก่อนอาจารย์ผมยาวเขาจะใช้คำว่ายืมภาษามาพูด ไม่มีผิดไม่มีถูก แต่ผมเริ่มมาสอนเรื่องการถอดภาษาเพื่อให้เห็น ว่าเดิมทีมันไม่มีภาษา ไม่มีสมมุติบัญญัติผมเริ่มมาแกะลึก และไอ้ตรงเนี้ยมันทำให้เจ้ามโนตัวเนี้ย ฟังแล้วใช่หอมหวานแล้วเอาไปจำเอาไปสอนต่อมันเลยแพร่ระบาดแต่หาต้นตอมันไม่เจอหาต้นตำรับไม่เจอ นะฮะ คือผมจะบอกเลยว่าไอ้สิ่งเหล่านี้ผมสมมุติขึ้นมาต้องย้อนไปดูคลิปผมนะฮะเก่าๆแล้วไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ใหญ่ทั้งหลายนะฮะจะรู้เลยว่าอ๋อคลิปอาจารย์เก่ากว่านี่ว่าอาจารย์พูดมาก่อนตรงเนี้ย แล้วเดี๋ยวนี้อาจารย์ไม่ค่อยพูด เรื่องพวกนี้ อย่างเช่นผมถามว่านี่อะไร เรียกว่าอะไรเขาบอกว่าขวด ถ้าถอดชื่อขวดออกล่ะอย่างเงี้ย ไอ้วิธีแบบนี้ก็แพร่หลายกระจายไปหมดเลยนะฮะ ก็ไม่เป็นไรหรอก อย่างน้อยๆก็ ถ้ามันไม่ยึด ถ้ามันไม่ไปเชื่อว่าเป็นจริงเป็นจังเนี่ยมัน ก็ยังดีอ่ะแต่ถ้ามันยึดเอาไปเป็นความรู้แล้วมันกลายเป็นหลงอ่ะหลงผิดอ่ะ นะครับ ผมถึงบอกว่าผมไม่เห็นไอ้อีกด้านหนึ่งของมันไม่ได้ให้เอาจำไปสอนที่ผมบอกว่าถอดภาษามันออกมันเรียกว่าอะไรเนี่ยให้เห็นอีกด้านหนึ่งของมันอ๋อทุกอย่างมันเป็นสิ่งสมมุติหมดสิพระพุทธเจ้าก็ถูกสมมุติขึ้นสิ ใช่ เพราะพระองค์ก็เป็นเหมือนเรานี่มีร่างกายมีหาตามีหูแต่ถูกสมมุติว่านี่คือพระพุทธเจ้าแค่นั้นเองแล้วเราก็ไปยึดไอ้ภาษาตรงนั้น ว่ามันเป็นจริงเป็นจัง แล้วก็มาศึกษาวิเคราะห์ต่อปรุงแต่งต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ท่องจำไว้ในกระบาล นั่นแหละ ผมถึงบอกว่าทุกอย่างเป็นสิ่งสมมุติ คือไม่ใช่ให้มาเชื่อคำพูดของผมว่าทุกอย่างเป็นสิ่งสมมุติเหรืออาจารย์อ๋อมันเป็นสิ่งสมมุติไม่ใช่ผมกำลังชี้เห็นอะไรบางอย่างว่าเหนือสมมุติน่ะมันพูดไม่ได้มันปรุงแต่งไม่ได้มันอธิบายไม่ได้แล้วจะสอนกันยังไงพวกเธอต้องสว่างปั้งเดียว แล้วหลุดออกจากสมมุติตรงนั้นน่ะ ที่มันจะปรุงแต่งเป็นองค์ความรู้แล้วเข้ามาครอบเธอนั่น โอเค จบประเด็นที่ตรงนี้แหละ ฟังให้จบ อย่าเพิ่งด่วนตัดสิน มึงฟังไปแล้วมึงจะรู้เองว่ากูแม่งระดับเทพเจ้านะเนี่ย สวัสดีครับ